ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมลดราคา skin ในระดับ Miracle นะครับ ที่มีชื่อว่า Heavenly Striker Laville ในราคา 890 คูปองนั่นเองนะครับในเวลาของกิจกรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนนะครับถึง 15 2 เมษายนถึง 15 เมษายนนะครับ ก็ราวๆ13 วันนะครับ ผมก็เรียกว่าลดยาวๆกันไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนที่เปิดตัวนะครับมาที่มี skin เนี่ยก็คือเปิดตัวอยู่ที่ 840 คูปองนะครับที่ผมไปดูมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาขายในราคา 890 คูปองนะครับ แล้วก็ช่วง 5 เดือนหรือ 6 เดือนที่แล้วเนี่ยก็จะมีเอามาขายอยู่นะครับ ก็ในราคาเท่ากันนะครับ 890 คูปองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับแบบว่าผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ หรือว่าใครที่กำลังรอ skin นี้อยู่นะครับ ซื้อกันนะครับ ก็ปกติก็ราคานี่แหละครับ ก็เรียกว่า 2 ปีผ่านมาแล้วราคาในราคา skin เนี้ยไม่ลดเลย <laughs> แถมเพิ่มขึ้นด้วย 50 คูปองนะครับ ถือว่า rare นะ rare อยู่นะครับ เอามาขายซ้ำสองแต่ก็ไม่ลดราคาลงนะครับเรียกว่าคุ้มสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนเนี่ยโอ้โหยิ้มเลยว่าโอ้โหขนาดราคา skin กูแบบผ่านมา 2 ปีแล้วแม่ skin นี้ก็ยังราคาไม่ลงนะครับ ก็ถือว่าราคาแข็งเลยนะครับ ใครซื้อเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็คือมาบอกเฉยๆนะครับว่าประวัติของไอ้ราคาเนี้ยราคา skin เนี่ยมันมายังไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคสมมติคุณเพิ่ม 109 คูปองเนี่ยก็จะได้เป็น ฮีโร่ถาวรไปด้วยเลยรวมๆก็1,000 คูปองนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมที่แล้วเนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับโอเคเรามาดูกิจกรรมนี้เลยครับเป็นกิจกรรมกล่องสกินถาวร 100% นะครับในราคา 69 คูปองนะครับถามว่ากล่องนี้คุ้มไหมนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะครับ ก็กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับ ก็ราวๆ 6 วันนะครับ ส่วนรูปแบบของกิจกรรมนี้นะจะเป็นรูปแบบของการเปิด 1 กล่องแล้วจะสุ่ม 1 skin ที่คุณยังไม่มีนะครับมันสุ่มมาให้เรานะ ส่วนที่จะให้คุ้มนะครับก็คือต้องได้ 4 skin เนี่ย skin ของเตี๋ยวเซียนลิปโป้ วีราแล้วก็แกล็กนะครับ เพราะว่ามีเป็น 4 skin ที่มี effect skin นะครับ แต่ว่า นอกนั้นเนี่ยจะไม่มี effect skin หมดเลยนะครับ สมมติคุณจะสุ่มยังไงให้คุ้มเนี่ย ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าคุณนะครับมี skin พวกเนี้ย skin ที่มีไม่มีเอฟเฟกต์ skin หรือว่า skin ตั้งแต่ไอ้แม็กไล่ลงไปถึงเนี่ย ถึงเซฟิร่าเนี่ยคุณมีกี่ skin นะครับถ้าสมมติคุณมีแบบว่าเกินครึ่งอ่ะ ก็จะคุ้มนะครับเดี๋ยวต้องลองนับด้วยดูนะครับ skin นี้มี4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ถ้าสมมติคุณมี skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin ตั้งแต่เนี่ยแม็กไล่ลงไปเนี่ยมีมากกว่า5 skin นะครับผมคิดว่าในการสุ่มครั้งนี้นะครับมันคุ้มนะครับเพราะว่ามันจะโอกาส 50-50 ไงแต่ถ้าสมมติคุณมี skin ที่มีเอฟเฟกต์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin อ่ะน้อยกว่า5เนี่ยมันก็จะความคุ้มค่าก็จะลดลงหน่อยนะเพราะว่าอัตราส่วนมันก็จะไม่ใช่ 50-50 เราจะเป็น 40% อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องแล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยบางคนเขาดวงดีนะครับก็อาจจะแบบ ผมมี skin เนี่ยแค่1 skin เองพี่แต่ผมสุ่มเนี่ยได้ skin ของเตี๋ยวเซียนเลยผมคุ้มเมื่อเนี่ยนั่นแหละก็อยู่ที่ดวงของคนได้ด้วยนะครับแต่ว่า ผมบอกก็เฉยนะครับว่าถ้าสมมติถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วเนี่ยสมมติคุณมีตัวละครที่ skin ที่คุณยังสมมติคุณมี skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เกินครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะคุ้มนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับใครสุ่มเราได้ skin 4 skin นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ69คูปองถือว่าถูกมากเลยนะ แต่ว่ามันก็มาด้วยความเสี่ยงนะครับที่คุณจะได้ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับโอเคก็จะมีจะมาตุ้ยก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะเป็นแบบว่ากิจกรรมง่ายๆได้ใจความนะฮะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะนี่มาดูกันที่กิจกรรมราหูรอเรียวกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เป็นเฮ้ยผมอยู่ที่รหัสไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนี่หว่าอันนี้รหัสผมนี่เอา เฮ้ยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เป็นกระจก2อัน นะครับแต่ว่าเหมือนรหัสรองของผมเนี่ยที่สุ่มเนี่ยทั้งหมด3รหัสเนี่ยก็ได้เป็นกระจกกับดาวกระจายทั้ง2อันเลยนะครับเศร้าเลยนะครับเหมือนจะอัน3อัน4อัน5เนี่ยเหมือนจะหายากนะคิดว่านะครับเพราะตอนนี้ก็หาไม่เจอสักที นะครับก็จะอันนี้สำหรับทั้ง2กิจกรรมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะวันนี้ผมเติมวอลพาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเหมือนกิจกรรม login ใหม่นี่ kill หรือ assist ฮีโร่ศัตรูที่มี buff ฟ้าหรือว่าแดงในหมวดจับคู่โอ้โห5คนเลยเหรอ จะไปทำยังไงให้มันรับได้วะนะฮะ ผมจะไปทำยังไงให้ฆ่ามันได้วะศัตรูที่มี buff ฟ้าเนี่ยแอบยากอยู่นะ ต้องไปกระซวกตอนที่แบบมี buff ฟ้าด้วยนะครับนี่ โอเคโอเคนะครับก็จะวันนี้หมดแล้วสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย